ລາດລົงไปเลยนี่ อื้อหือ ฝังลงไปเลย นี่ ปาดโธ่ ใส่ตันลาด ลาดพริก โอ้สุดยอด น่ากิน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  วันนี้สิกินจังไดล่ะวันนี้อ่ะรอเบิ่งกันสบายดีสบายดีช่องโต้เวียงจันทร์เนาะอ่ะวันนี้ มานั่งข้างๆรถเลย เพราะว่า มัน อันนั้นมันแดดฮ้อนเนาะบ่มีบ่อนถ่ายโต้มื้อนี้ได้เมนูเด็ดมาอีกแล้วพุ่นนะอลังการงานสร้างทุกคน ใส่ตัน ที่ซื้อจากตลาดมื้อนั้นเนาะใส่ตันใหญ่กิโลละหนึ่งแสนกีบหรือว่าสามร้อยบาทเนาะ พุ่นนะอันนี้พวงหนึ่งกิโลกิโลปลายๆนิดนึงเนาะโอ้ย นี่ไส้ตันแบบบ้องใหญ่ๆอันนี้หายากเนาะต้องเป็นแบบหมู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 ตัวใหญ่หมูพันธุ์ใหญ่นะหมูแม่ตัวใหญ่เนาะโอ้โหสุดยอด เดี๋ยวมื้อนี้ต้มแล้วก็ ต้มต้มแบบบ่ต้องต้มด่วนต้มแบบคล้ายๆลวกเนาะจ้ำจ้ำแจ่วเอาเฮ็ดแจ่วแล้วราดใส่นะ เด็ด อ่ะต้มมันก่อนเนาะ ข่าหัวสิไคร้ใบขี้หูดอย่างแหละเขาเขาเฮ็ดน้ำมันก่อน เฮ็ดน้ำมันเพื่อให้มันอ่ะให้มันกลิ่นมันออกแล้วเขาจึงมาต้มอู้แมงวัน เกลือเด้ เป็นงัวเอาความแซ่บให้มันจักหน่อยเนาะ ฉลองวันวาเลนไทน์เนาะฉลองวาเลนไทน์ย้อนด้วยเมนูนี้เนาะใส่ตันเด้อ เอฟ ซี ทุกคนเด้อใครอยากซิมกลับมาเนาะ หายากโตโต้ทั่วที่เห็นใหญ่ๆแบบนี้เนาะเมื่อนั้นเห็นแต่สองพวงแต่ตัวนี้ใหญ่สุดโตโต้ก็เลยเอาตัวนี้หนึ่งกิโล เดี๋ยวต้มแป๊บเดียวเนาะแล้วมาราดพริกเฮ็ดแจ่วปลาแดกแจ่วปลาแดกที่ว่ากินกับนาเนี่ยก็ อ่ากับหอยกับอย่างนะแล้วมาเอานี้มันเราแจ่วราดพริกใส่เดี๋ยวเราต้องไปเฮ็ดแจ่วก่อนเนาะต้มมานี่แป๊บนึง แจ่วที่โตโต้เฮ็ดราดเนาะมันเฮ็ดเป็นแจ่วแจ่วปลาแดกเออแจ่วปลาแดกเครื่องเนาะพวกกระเทียมเผ็ด แล้วก็รากหอมป้อมเกลือแป้งนัวเออเกลือบ่มี <laughs> มีแต่แป้งนัวน้ำตาลเนาะ แล้วก็ใส่ปลาแดกดิบปลาแดกดิบแบบอันนา แบบตำนะเออใส่น้ำแล้วก็มะนาวใส่จักสองสามหน่วยตามรสชาติที่ผู้ใดมักนั่นแหละเนาะ ใส่มะนาวสดมันจึงหอมทุกคน มะนาวสดโตโต้ใส่สามหน่วยเนาะ ปลาแดกก็เป็นปลาแดกสุกแล้วเนาะนี่คนมาก็สิ ขุ่นๆจักหน้อยนี่ก็แซ่บบ่นี่ ใส่ผักหอมบัวลงไป หอมบัวหรือว่าหอมป้อมผู้ใดมักตัวใดก็ใส่ไปเลยเนาะ คนให้เข้ากันเดี๋ยวเราไปราดใส่อ่าใส่ตันที่เราต้มเนาะน่ากินสุดๆเลยล่ะ ตำแจ่วแล้วก็น่าจะพอดีเนาะเราเฮ็ดแบบลวกๆจักหน่อยเนาะลวกๆธรรมดาเนาะ มาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆ โอ้ขาวงามแต่แซ่บอยู่ตัวนี้ใส่ใหญ่เนาะใส่สดเด้อนี่เป็นไส้ไส้หมูไส้หมูสดเนาะ ทอดก่อนทอดก่อนมันร้อนมันร้อน ใส่หมูตันสดๆนี่ ใส่ไง เสียบเลยอืมเสียบเลย เอาออกเลยเนาะ เออ ตายตาย เอาจังไดเนาะ นี่ นี่เสียบเอาซะเลยโอ้มันเปื่อยวะ อัพ อืม ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อ่าทั่ว อลังการอลังการมันโอเคอย่างซี่แล้วเนาะโตโต้ก็สิเอาแจ่วเฮาที่ราดลงไปเลยนี่ ฝังลงไปเลย นี่ ปาดทั่ว ใส่ตันลาด ลาดพริก โอ้สุดยอด น่ากิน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  วันนี้สิกินจังไดล่ะวันนี้อ่ะรอเบิ่งกันเนาะ มาเฮากินแบบนี้เลยเนาะทุกคนเนาะโอ้โหเบิ่งเอาบอลไหนก่อนวะ มือเลยเด้อทุกคน เราต้องตัดตัดสิเลย ฮ้อนๆเลยนี่ กินแบบ <laughs> กินแบบใหม่ นี่โอ้น้ำแตกน้ำแตก กับแจ่วปลาแดกคัก พูนะ ใส่มือเลยเด้ออืมใส่ตันสด โอ้แซ่บหวานดี อืมต้มเขาแล้วกำลังดีเนาะ ตัวต้มตัวต้มแบบนี้ก็ได้กำลังดีทุกคนแบบมัน มันแบบว่า บะทันสุกหลายนะ แบบลวกๆอืม แก้มผักนะ อืมน้ำจิ้มเขา สุดเด็ด นี่ไอ้บนบนหัว หัวคอตอหัว หัวเส้ตันเนาะ ปลาถูอืมสดดีเนาะ จ้ำจ้ำแจ่วหน่อยกรึบกรึบดี อืม อืม ปากบ่ได้ <laughs> เต็มปาก ตัวกกมันนี่สิหวานเว้ย ตัวนี้ก็หวานคือกันเนาะแต่บ่หวานเท่าตัวกกว่าตัวโตหวานนะ ตัวนี้พลอยดี แล้วขายดีเท่านั้นเมนูนี้ ในขายดีมันทอดใส่ตันย้ำใส่ตันเป็นกับแก้มเนาะ ม่วนเลย อืม เนี่ย แจ่วปลาแดก อืม เบิ้งพลิกทางนี้ให้เบิ้ง นี่ทางนี้ เมื่อกี้ตัดไงโพด ย่ำจนปากบ่ได้ อืม เนี่ย อืม แซ่บแบบนี้นะ ลอยน้ำปลาแดก อืมเลยบวงเลย จดน้ำเลย เฮ็ดนี้กันเฮ็ดบวงกันนี่ อร่อยจริง ขาวจั๊วะ อืม อืมอืมอืม อืม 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 ก็คล้ายๆยำเลยเนาะแต่ว่ามันบ่ได้เครื่องเหมือดหลาย เป็นแบบง่ายๆ หมดน้ำมั้ง หืม ไปหิวมาจะใส่วะ กินมาเป็นโลพุ่นบ่ะ อืม มันบีบน้ำมันออก น้ำนัวน้ำมัน อ่า อืม คนเฮานี่ฮู้เนาะตัวแซ่บตัวบ่แซ่บเนาะ เลยแซ่บนี่ญาติกันซื้อ <coughs> บ่ว่าได้เนาะอันใครก็ยากเด้เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันวาเลนไทน์พอดีเลย เดี๋ยวมื้ออื่นเช้า โตลงคลิปให้เบิ่งเด้อ อ่า มีเสียงลอกกระลิงมาขาย แล้วขาย ขายหมากไม้ ขายกระแลมอยู่หน้าห้าง สะใจ แต่ตลาดน้ำใดเนี่ยมันต้องเจอของแซ่บๆบ่อย่างใดก็อย่างหนึ่งเนาะมาให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งนะ เมนูเด็ดจากตลาดบ้านๆ อ่า อยู่ในนครหลวงเวียงจันทร์เนาะตลาดพลต้องสวัสดิ์ อ่าไปละเจอกันคลิปหน้าอิ่มแล้วเมื่อไหร่แล้ว บ่เบิด โลนึงโลนึงโลป่านิดๆกินจนประมาณครึ่งโลน่าจะฮอดเนาะ อืม แล้วกันคลิปหน้า เมนูอย่างค่อยว่ากันใหม่เนาะ สำหรับมื้อนี้ไว้สำนี้ ระบบ พิมพ์และสบายดี